ฮะยิ้มหน่อยครับยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยครับยิ้มยิ้มครับยิ้มหน่อยครับต้นกล้ายิ้มหน่อยครับต้นกล้ายิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับต้นกล้ายิ้มหน่อยครับผมเสียงสูงเห็นไหมยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ